สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ 10 ถ้วย เด็กถือไม้เท้า 3 เหรียญ ราชาถือเหรียญ เด็กถือถ้วย 8 ถ้วย อัศวินถือถ้วย 6 ดาบ The Devil ราชาถือถ้วย ช่วงนี้ เป็นช่วงที่มีความอบอุ่นหัวใจ หรือรู้สึกอุ่นใจมีครอบครัว หรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หรือคอยสนับสนุน หรือดูแลดี ไม่ค่อยขาดในเรื่องของทุนทรัพย์ และอาจจะมีลูกๆหลานๆมาเยี่ยมเยียนบ่อย หรืออาจจะไปมาหาสู่กันบ่อยๆ หรืออาจจะได้เดินทางไปหารายได้เพิ่ม หรือรับงานพิเศษเสริมที่ได้ทั้งทรัพย์และได้ทั้งท่องเที่ยว การเรียนการศึกษา เจ้าชะตาค่อนข้างจะรอบคอบ ค่อยๆวางแผนทำช้าๆไม่รีบ และปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงก่อน สติปัญญาดี ละเอียดละออมาก ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตน ทำอะไรก็มักจะทำแบบให้ดูไม่เก่งเกินไป หรืออ่อนด้วยเกินไป เหมาะกับการเรียนการศึกษาด้านการเงิน การบัญชี การวางแผน กระบวนการคิด ส่วนสถานศึกษาดูแลใกล้ชิด อาจจะมีจัดทีมที่ปรึกษาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษา หรือมีทุนการศึกษาให้ หรือมีการฝึกงานระหว่างศึกษาและมีค่าตอบแทน หรือมีการเรียนการสอนในเรื่องของมารยาททางสังคม การเข้าสังคม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ศิลปศาสตร์ สังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์สหกิจวิทยาการ สถาปัตยกรรมศาสตร์นิเทศศาสตร์ วรรณกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์ การเงินการบัญชี บริหารธุรกิจและการบัญชี พาณิชยศาสตร์บริหารธุรกิจ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะมีการวางแผน อาจจะปฏิบัติได้บ้างไม่ได้บ้างตามแผนก็ไม่ได้ผิดอะไร หากเกิดผิดพลาด หรือไม่เข้าใจจะมีแผนก หรือหน่วยให้คำปรึกษา หรือมีหัวหน้าที่ตัดสินใจให้ ทำงานกันแบบญาติแบบพี่น้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะมีงานเฉพาะกิจที่ต้องทำนอกสถานที่บ้าง เดินทางไกลๆบ้าง และเน้นการลดต้นทุนลง หรืองานอาจจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของผู้ทำงานน้อย มีการจำกัดไอเดีย ความคิด การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวางแผนนักวิชาการนักวางแผนครอบครัว ที่ปรึกษาทางการเงินผู้จัดการธนาคาร ผู้บริหารบริษัทห้างร้านที่เกี่ยวกับทางการเงิน นักออกแบบ สถาปนิก นักรำนักฟ้อนนักสำรวจ พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่หรือขายสินค้าเคลื่อนที่ พนักงานส่งสินค้า การเงิน สำหรับวัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ รายได้ค่อนข้างดี อาจจะมีเงินโบนัส เงินพิเศษ เงินค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น และเงินอื่นๆ มีเงินเก็บพอประมาณ และเจ้าชะตาเองอาจจะใช้จ่ายภายในครอบครัวตามความจำเป็น หรือมีการควบคุมค่าใช้จ่าย ส่วนวัยเรียนมีครอบครัว support ให้ตลอด ถ้าไม่พอก็ขอได้ ต้องระวังการใช้จ่ายกับสินค้าฟุ่มเฟือย โชคลาภ ไม่ว่าจะวัยเรียนหรือวัยทำงาน มีโชคจากการเสี่ยงพอประมาณหนึ่งแต่นานๆที่จะได้ ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะกู้ยืม สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระวังเรื่องการเดินทาง อาจจะไปเจอสภาพอากาศที่แปรปรวน หรือความชื้นสูง ทำให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกัน ตรวจเช็คร่างกายเบื้องต้นหรือสังเกตอาการเบื้องต้น เพื่อจะได้ป้องกันและแก้ไขได้ทัน อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน จะได้พบสองแบบ แบบที่หนึ่งจากแถวระแวกบ้านพ่อแม่บ้านเกิดบ้านญาติบ้านเพื่อสนิท หรืออาจจะแนะนำมาให้ ค่อนข้างจะคุณวุฒิวัยวุฒิ ดูด้อยกว่า หรือเด็กกว่าหรือนิสัยเด็ก หรือตัวเล็กหรือเสียงเด็ก พูดจาดีพูดจาหวาน หรือดูสวยหล่อเท่ หรือดูโดดเด่น หรือเอาใจเก่งหรือสุภาพ หรือดูเจ้าชู้ แบบที่สองแถวที่อยู่อาศัย หรือแถวที่เรียน หรือแถวที่ทำงาน หรืออยู่ในสังคมเดียวกัน คุณวุฒิวัยวุฒิ สูงกว่าหรืออายุมากกว่า หรือหน้าแก่หรือเสียงใหญ่ หรือนิสัยผู้ใหญ่มากๆ อาจจะดูท้วม อวบ เจ้าเนื้อหรืออ้วน หรือกล้ามโตกล้ามเยอะ ชอบเปย์ชอบจ่ายชอบเลี้ยง หรือฐานะดีหรือดูไม่ขัดสน หรือทรงเสียทรงซ้อ ต้องดูดูกันไปก่อน อาจจะดูเป็นคนอบอุ่นดูแลดี ตัวติดกัน แต่อาจจะชอบควบคุม หรือทำอะไรต้องวางแผนจนน่าเบื่อ หรือชอบผจญภัย หรือชอบเดินทางไกลๆ หรือชอบความวิบากจนเหนื่อยล้า คนไม่โสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน ต่างคนต่างก็ดูสวยดูหล่อ หรือดูดีมีเสน่ห์ หรือมีเอกลักษณ์ประจำตัวกัน อาจจะมีปัญหากันตลอด กระท่อนกระแท่นในความสัมพันธ์ ทะเลาะกันบ่อยๆ หรือมีปัญหากันบ่อยๆ หรือเข้ากันยังไม่ค่อยได้ หรือมีความระแวงกัน ยังขาดการเชื่อใจกัน หรืออาจจะเจอปัญหาจากสังคมรอบข้าง ต้องค่อยๆฟันฝ่ากันไป และต้องอดทนกันค่อนข้างมาก พยายามปรับตัวกันให้มากๆ และต้องเชื่อใจกันด้วย